วเอ้ยสิบอกฟังสิ
บรรยากาศการเข้าค่ายโรงเรียนบ้านหนองบัวครับม่วนอีหลีครับ
อีหลา จังสี่เนาะแม่อีหลาดึงไว้อีหลาซีปืบใส่สิคือสั่งเฮ็ดงวงน่ะ
มาติดตามรับชมได้เลยครับผมม่วนอีหลี
เฮ็ด
ทั้งม่วนทั้งสวยครับผม
เอาลูกเนี่ยน่ะลูกเนี่ยน่ะบ่เป็นหมูเนี่ยน่ะ
สวยงามมากเลยครับ
ลูกไว้อย่าตีมัน เอ๊หมาเนี่ยพวก
กำลังแต่งหน้าอยู่หลัง
เขาได้นี่มา หนังอัว
อ้วไหนใส่อ้ว
หนังอัว บ่แม่นใส่อัว
จั่วไทยจั่ว กาพุทธบาบางใบ บานใบบานเจยชมไฟจังว่าเที่ยวสอบใส่พุทธบาบานบานในใบกวางละมีดวงดอกมีดอกกะปีดอกซ้อนซ้อนพัวดอกพวง เอาขนเสากับเสาน้ำแม่แขนก็ได้ เออ <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่ฉันน่ะก็คือนังอันคืออย่างก็ละ ลืมตื่นจากขวางก็โอ้ ซื้อว่าอีแต๋ว โอ้ย ลืมตื่นจากของเมียเอ้ยเหรอ วันนี้ก็รับบทเป็นนางแต๋วคนรับใส่ของนางอัวว่าสั้น จักสีอัวเพราะอัวกะถ้าเบิ่งเอาแต่ว่า เฮ็ดจังใดอยู่เนาะตะเวนคือสายแล้วพระอาทิตย์แย้งตาแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ยอัวเอ้ยอัวอยู่ใส่เนาะบ่กินข้าวเช้าตีเนาะ บ้านสูกินข้าวเช้ายามเที่ยงสิมาแม่อัว ยามใดสิมาอัวเอ้ยอัว อีหลาเฮ็ดหยังอยู่อัวเอ้ยมาถึง
เอามาที่นี่ไม่ทันอ่ะมาแล้วมาแล้วค่ะ
เป็นจังไดเนาะอัว
ฉันมีนามว่าฮิโนกิเลยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชียวันว่ายตับทอน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล พี่บิลีปิปิด เอ๊ะ เป็นอย่างไร
มันนี่ เอื้อยสันตัวมาอ้ายจังไดเหรอ
เอา เอื้อยค่ะเอื้อยค่ะ
บรรยากาศการเข้าค่ายครับ
ไหนคะ
โอ้ย
โรงเรียนบ้านหนองบัว
อย่าว่านางอัวเถอะ ไงปานนี้คือว่าว่านางอ้วน
เข้าค่ายรอบกองไฟครับ
เขาเรียกว่าหุ่นแบบ มาตรฐานค่ะไม่ใส่นี่กันมาตรฐานนะคะเด้อ
มาตรฐานสากลสินบ่มีหัวยุม
แมนค่ะ
สุมนี่ซื้อกางเกงยีนใส่เด้อแม่เอ้ยบ่ได้มีใส่น้ำมูดอกใส่กางเกงยีนหัวยุ่มบ่เนี่ย มันอารมณ์ดีมันเลยหัวยุ่ม เป็นจังไดแม่ล่ะ
ทานไม่เหมือนค่ะเอามาได้อยู่จ้ะ
<laughs> เพิ่นบ่อยากเบิ่งเขาถ้าเป็นจังไดได้ล่ะอัน
เอาจ้า
คือว่าไปหาเบาอยู่ป่ามอนล่ะ
มาหลายใคร
มีแหงบ่ล่ะ
อุ้ย อย่าว่าไปแต่แม่เขาสีหูว่าข่อยเป็นคนจังไดอ่ะเรียกกันได้
กับเขาไป
อย่าว่าจักจับ
ว้า แหงสร้างมหาศาล
มาขอยกระโดดอ่ะมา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 
โอ้ยอย่า
โอ้ยเท่าแล้วก็ได้เจ้าก็ได้ขอโทษสั่น
สูบเอื้อยแห้งหลายลา เอื้อยแห้งกระดูกร่อน
อุ้ยจ้ะ
นั่น ไม่ได้เกิดดอกมึงนะ นั่น
เอาน่ะ
หลายมาหาเอื้อยมันอยากได้ล่ะ
ก็เป็นจังซั่นละทีนี้ อ่า
เป็นจังใดล่ะคือว่าไปหาเขาอยู่ป่ามอนล่ะอ้ว
เดี๋ยว ไม่กระจักน้อยแหละอ้ายคนมันงามเนาะ เอาหุ่นกะดีก็จะซี่นะ
มีแห้งบ่
ว้าตัวเถา เอ้า
เอา
ไม่หยัง
เขาเป็นผู้จังใดล่ะเขาสิว่าจังใด
โอ้ เขาก็รอเนาะก็หุ่นก็ดีได้ ซื้อคุณรู้
ว่าเอ้ย
เอื้อยสั่นเอื้อยเอื้อยกับเอื้อยเนาะเอื้อย
ว่าจังใดก่อน
ซื้อคุณรู้
มึงเสียเขาบ่
ไป พูดแล้วได้หอยิ้มอาย ใบใบเข่าสู้มือพูดแล้ว
โอ้กินหอยยิ้มเขาแทนเขาวะตี
เนี่ยมันเสียบแต่เนาะเนี่ยมันกินอิ่มเขาเสียบเนาะ
อย่าบอกแฮงเด้ ย่าแม่บักฝรั่งโอ้ย่าแม่สีดานั่นเพิ่นสิว่า เพิ่นบ่ถือกัน
เอาบ่อายคือว่าจังซานตะกี้คือว่าถือกันอยู่
โอ้ยแต่กี้เพิ่นผิดกันตั้งแต่สมัยเพิ่นเป็นเซี่ยวกันพุด แม่นเป็นหยังคือผิดกันว่าที่เรามีทอง มีอีนางนี่ล่ะอีอ้วนนี่โอ้อีอ้วน อัน นั่นก็มีทอง อีกเมียงหนึ่งก็มีทองอยากกินบักสมหน่วยเดียวเพิ่นแพงกันเพิ่นเลยขีดเส้นตายแบ่งกันเลย เดี๋ยวบอกแฮงเดี๋ยวอีแม่สิได้ยิน
เมียบ่ได้แต่งคนนี้ มันคิดหลายกลัวบ่มีความหมายกลัวไรค่าเมียบ่ได้แต่งคนนี้มันเสียใจ ฟังข่าวหรืออายมีใคร
รู้
ก็มีน้ำตา
จ้ะแม่
ว่าจังใดละอัวลูกรักลูกรักก็ได้ยินข่าวว่าขันว่าไป
จ้ะ
ติ๊กลิกจักลักกับผู้เบาทั้งใดล่ะลูกเอ้ย
กับผู้บ่าวใกล้ๆบ่ไกลจากกันเลยจ้ะแม่
ขุนล่างมาลูก
เออ
เว้ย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 
ขุนล่างนี่นะ หูปากมึงไปขุนล่างนี่นะลูกเอ้ยเมหมันเมหมายไว้ให้ลูกแล้วเด้ออายเพื่อนนี่รวยหล่อเท่ที่สุด
แม่นจ้ะแม่
ว้ายสิมาขุนล้างอย่างขุนล้างอย่างที่ไปหอดป้ามอนมันยางตกบันไดแล้วตัวมันเถ่าเมีย
มึงนั่นหูปากไป
เอายาสาเถียง ได้ยินไปว่าเขาได้กับผู้ใด
มึงใดก็ผู้ใดอ้วก
หนูได้กับไอ้คุณรู้จ้ะ
อีอ้วก
เอาเอาหยุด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 แม่นหยัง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 นะ
ว่าไม่ดู
แม่
บอกไม่ดูอัวแม่ให้โอกาสลูกอีกเทื่อนึง
หนูได้กับไอ้คุณหนูจ้า
เออได้ยินไป
อีอัว
แม่ แม่เป็นยัง
บักคูรู้นี่บักคูรู้ใด
กับคุณรู้แม่จ้ะแม่ไอ้คุณรู้แม่
ได้ยินบอกเขาได้กับคุณโลคุณโล คุณโลลูกเป็นยายเทวีเมืองกาสีพุ่นน่ะได้ยินบอ
มือคือเปิดกันสิละอัว
เอาเขาเชื่อเอา <laughs> เขาได้กันแล้ว
ได้กันแล้วก็ได้กันสะ
สีโอสี พุ่นน่ะอยู่ข้างปามอน
แม่ แม่เป็นยังคือโกรธหนูขนาดนั้น
มึงบ่ฮู้ติว่ากูกับแม่มันน่ะผิดกัน
เอาผิดกับเรื่องเขาเจ้าแล้ว
แม่
กระสังได้จังได้กระสังมึงก็ต้องแต่งกับคุณลังคือเขา
แม่แต่หนูไม่ได้ฮักไอ้คุณล่าง
เศร้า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 
หนูฮักไอ้คุณรู้
บักคูรู้ได้บอก
แม่จ้าหนูฮักไอ้คุณรู้
เฮ็ดคูรู้ลูกคืออย่างนี้โอ้ยอย่าไปเอามาเถอะลูกเอ้ยเสือแม่
แม่ ยังหน่อยแล้วก็รอกับไอ้คุณล่างอยู่
ฮ่าฮ่าได้ยินไปเขาว่าได้ผัวเฒ่าคือเจ้า
มึงน่ะหุบปากมึงไป
นะ เบิ่งเขามักกันแล้วเขาไปสีกันโอ๊กเขาไปนอนน้ำกันอยู่ป่าหมอนพุ่นน่ะ เจ้าก็ยินดีกับความหักเขาเนี่ยแหม่
แม่ให้หนูคบกันเถอะ
บ่บ่บ่เศร้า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  เศร้าเว้าเรื่องนี้ เศร้าเศร้าเศร้าติดต่อกับมันเศร้าเว้าหอดมัน
แม่ตลาดฮักไอ้คุณหลูอีหลี
บ่ต้อง
แม่ตาให้หนูคบกันเถอะ
มึงเอามันไปเก็บดูไป
มึง ดามไฟกูเนี่ยเว้ย เงียบ
แล้วกูพี่ยังกูอยากให้ลูกกูได้กับคนดีๆ
ก็จะว่าเขาเฮ็ดกันแล้วฟังเนี่ย เอากูคือว่าได้เล่นตลกสู่คือหัว นั่น
เศร้าเศร้าเศร้า
มันแมนบ่แมนความข่อยบ่หิวแน่หิว นั่น ฟังนั่นหิวแน่ นานมึงแพ้นะโอ้นี่แม่แพ้
แม่หนูฮักไอ้คุณหลูอีหลีให้หนูคบกับไอ้คุณหลูเถอะ
เศร้า
แม่จ๋า
กลับบ้านเข้าห้องมึงไป
แม่
เอาลูกเนี่ยน่ะลูก เนี่ยน่ะว่าเป็นหมูเนี่ยน่ะ ลูกไว้ยาตีมัน เอ๊หมาเนี่ยพวก
กำลังแต่งหน้าอยู่หลัง เวทีหมอลำ คอ
หิวหิวอีกแน่หิว
เบี้ยงตกหัน อารมณ์ดี
หมดกัดแบบ คือบอกปัดหมดออก
เอาก็มันมดมันมาตั้งแต่ต้นไหนอะนะฮึ ฉันบอกแล้วว่ามันมีมดแกก็เดินมาเหยียบอะ
จักเพิ่นบอกยังไง ฮะ ซาลองเพลงเมื่อกี้เนาะ ก็กินหอความเก่าความหลังกับอีอัน สีดาฝรั่งดองน่ะ
เออ อีแม่ค่ะดิฉันได้ยินมาจังสี่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ลูกอีแม่นั่นนะ
ค่ะ
เขาไปอยู่ในป่า
มึงอีหยัง
เข้าใจมั้
สิไปหยังในป่าเว้าไป
เขาไปอยู่ในป่า
ไปเฮ็ดหยังหาเฮ็ดตี
เขาไปหาเห็ด แต่เขาไม่ได้เห็ด
เอ้า
อีแม่เอ้ย เขาได้นี่มา
อะไร
นางอัว
อ้วไหนใส่อ้ว
นางอัว บ่แม่นใส่อัว
อ้ว